เดี๋ยวจะมาปลูก เอ่อ ตะไคร้กันนะคะ เอาตะไคร้มาจากสวนแล้วก็แช่น้ำไว้ เพิ่งเอามาแช่วันนี้แหละ ก่อนหน้านี้ก็ใส่ตู้เย็นไว้ ลองปลูกดูซิว่าจะรอดไหม เตรียมดินไว้แล้วนะคะ ปลูกลงไป มีเยอะอยู่ หกต้นได้ สี่มุมเมืองค่ะ เสียบลงไปเลย สี่มุมเมือง สี่มุมเมือง แล้วก็มีเหลือสองต้นเอาไว้ตรงกลาง ง่ายๆแค่นี้แหละ ตามเทรนด์บ้างยุคนี้เขายุคของสมุนไพร ขิงข่าตะไคร้ชาย นี่แน่ เสร็จแล้วเรียบร้อย รดน้ำค่ะ ดินชื้นอยู่แล้วไม่ต้องรดน้ำมากนะคะ ต่อไปก็เป็นกระชาย มีกระชายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นของเก่าของปีที่แล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว รื้อใหม่เอามาปลูกใหม่ดีกว่า ขุดยังไงดีเนาะไม่ให้กระทบกระเทือน เอาดินออกก่อนเนาะ พอดีมี หัวเขาโผล่ออกมาด้านข้างกระถางเลยไม่รู้ เดี๋ยวทำกระถางพัง เอาดินออกนิดหน่อยแล้วค่ะ ได้มองเห็นหัวกระชายจะได้ขุดง่ายๆ นี่ได้มาแล้วหนึ่งต้น นี่อีกหนึ่งต้น เห็นไหมคะเนี่ย นี่คือหัวของปีที่แล้วปลูกทิ้งปลูกขว้างไม่ได้ดูแล พอฝนมาเขาก็ขึ้นมาให้เห็นว่า อ้าว ยังอยู่นี่ หนูยังอยู่นะคะ ยังไม่ไปไหน แล้วก็ขุดมาใช้ได้เลย ต้นนี้ยากค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่โผล่ออกมาข้างกระถาง กระถางมีรู ต้องค่อยๆแงะ ทำไงล่ะ ค่อยๆลอดรู ค่อยๆลอดรูออกมา อย่าให้ขาด ถ้าขาดเลยต้องนับหนึ่งใหม่ แทนที่มันจะงามต่อได้ โอเค ได้มาสามต้นค่ะ ไม่มีแล้วแหละ อ๋อ มีหัวส่วนหัวขาดอยู่นิดหน่อย ปลูกได้เลย หมดแล้ว ไม่มีแล้ว แค่นี้ โอเคค่ะ เราก็จะปลูกลงกระถางนี้เลยนะ ใช้กระถางไซส์ใหญ่ เพราะคิดว่าเดี๋ยวเขาจะขยายกอแตกกอเยอะ ก็เลยเตรียมพื้นที่ไว้ให้เลย จะได้งามๆอันนี้ก็หักได้เนาะ นี่ ได้แล้วสามต้น แล้วก็มีหัวที่เหลือ แล้วก็เอาใส่ไว้ตรงกลาง นี่ ฝังไว้แถวนี้แหละ อ่า มีอยู่สองแง่งฝังไว้ โอเคเลย เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ วันนี้เราก็มีกระชายและตะไคร้ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่ง มีข่าด้วย เดี๋ยวนะคะ ปลูกข่าด้วยเลยดีกว่า สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งที่ต้องปลูกนะคะ ข่าค่ะ นี่ไปขุดมาจากดินค่ะ จะเอามาปลูกในกระถาง เพราะว่าอยู่ในดินแล้วเราก็ ไม่ค่อยจะได้กิน จะทำกับข้าวทีไรก็นู่นแหละ ตลาดทุกที ถ้าอยู่ในกระถางแล้วน่าจะขุดกินง่ายกว่า ปลูกเลยนะคะ ก็มีหนึ่งต้นกับหนึ่งแง่ง ใส่ลงไปเลย ปลูกง่ายๆ อันนี้ก็ มีตาหรือเปล่าเนาะ น่าจะมีอยู่มั้ง ใส่ลงไป เดี๋ยวก็รู้ว่าจะขึ้นไม่ขึ้น ไม่ต้องถมลึกนะคะ เดี๋ยวเขาจะหายใจลำบาก โอเค แค่นี้แหละ ที่เหลือก็ใส่ไปเลย เศษใบไม้ใบจามจุรีนะคะ อันนี้เอามาจากสวน เศษใบไม้นี่ก็ไป ขอข้างบ้านมา บ้านยายมีเยอะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้เราก็มีข่า ตะไคร้ แล้วก็กระชาย โอเคเลย เหลือขิงอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องหามาปลูก ไว้รอบหลังนะคะ สวัสดีค่ะ